ไม่ได้ทั้งโลกนี่หรอก
อืม
ก็ทางวัดก็กราบบังคมทูลให้รัชกาลที่ 9 เป็นองค์ประธานในการสร้างวิหารแห่งนี้
อืม
ท่านก็ทรงรับเป็นองค์ประธานให้นะครับและทีนี้พอในหลวงเป็นประธานใช้ภาษาง่ายว่าเมื่อในหลวงเป็นโต้โผ
โอ้โห
วัดเป็นกระเป๋าตังค์
เออ
ในหลวงรับสั่ง ทุกคนพร้อมทำ
อืมใช่
วัดพร้อมจ่าย
เออ
ไม่อั้น
ไม่อ่ะ
นะครับงานนี้เนี่ยในหลวงรับสั่งให้พ่อเป็นผู้ทำลวดลายที่พื้นที่ผมแสดงให้ดูทีนี้
อ่า
ทำลวดลายเสร็จปั๊บเนี่ยช่างก็จะนำเอาแบบที่เราออกแบบเนี่ยนะครับไปเทียบสีกับหินอ่อนจากทั่วโลก ทั่วโลกนี่หินอ่อนคนละสีมันจะไม่เหมือนกันประเทศไทยเราหินอ่อนเราสีเทาๆอย่างสีเหลืองเนี่ยแกรนิตเหลืองเนี่ยจากเวียดนามแดงจาก อินเดียแดงอินเดียถ้าดำสนิทจะเป็นแอฟริกา Black Africa ใช่ครับ
แอฟริกา
Black Africa ถ้าขาวนี่ China Bone ขาวนี่ของจีนขาวจั๊วะเลย ของไทยเราจะสี เทาๆเทาพรานกระต่าย ที่อำเภอพรานกระต่าย ก็จะนำหินอ่อนแต่ละสีเนี่ยเทียบเคียงกับแบบที่เราออกแบบเนี่ยแล้วก็นำมาตัดด้วยน้ำหินเนี่ยตัดด้วยน้ำนะครับ
เฮ้ยแต่ละ
เขาเรียก water jet
อันนี้คือวิธีการตัดเป็น
ครับใช่ฮะ
ส่วนๆแล้วเอาไปแทรกลงไป
โอ้โหแล้วเอามาประกอบเหนือ
แล้วไป
คุณมา
กับ
แทรก
สัมผัสเนี่ย
ซอย
เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ผมกำลังจะถามว่าทำอย่างไร
อันนี้ใช้น้ำตัด
ประชาสัมพันธ์
แรงเลยแล้วจะตัดหินค่อยๆขาดลงไปครับ
พี
water jet
่ ถ้าพี่อยากรู้พี่ไปประท้วงแล้วจะโดนรดน้ำจะรู้
อันนี้คือความอ่อนสยบความแข็ง
ใช่ฮะใช่
อ่อน
โดยใช้น้ำเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ความอ่อน
อันนี้
ความแข็ง
เนี่ย
อันไหน
หินแต่ละสีพี่
สยบความอ่อน
อ่อนนะฮะอ่อน
ความอ่อนความอ่อน
อ่อนสยบแข็ง
เอาน้ำตัด
เพราะน้ำสยบไง
หยินกับหยาง
ที่
ถ้า
เพราะน้ำสยบ
บอกว่า
นี่ก็หินสีหนึ่งนี่ก็สี
น้ำหยดลงหินทุกวัน
บางหิน
แต่แทรก
หินยังกร่อน
มันยังกร่อน
เนี้ยมากเลยนะ
ถ้ามันแข็งเนี่ย
แต่นี่ไม่ได้หยดนี่ฉีก
อะไรแข็งก็แล้วแต่เราจะใช้อ่อนเป็นตัวตัด
ฉีก
น่าจะใช้เลเซอร์
ถ้าอะไรอ่อนเราจะใช้แข็งเป็นตัวตัด
อ๋อสยบกัน
อย่างเช่นเห็นไหมเหล็กแผ่นใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้ไฟ
แล้วก็
ที่ปื๊ดเนี่ยตัด
ถ้าเรามองขึ้นไปข้างบนเหนือหลวงพ่อโสธรนะครับ
เออ
จะเป็นภาพนี้ นี่คือบนฝ้าเพดานเหนือหลวงพ่อโสธรนะครับ
อืม อืม
ดาว
คือเหนือขึ้นไป
เออ
โอ้โห
นะครับ ในหลวงรับสั่งให้
อืม
พ่อ
โอ
เหนือหลวงพ่อโส้ธรไม่ให้มีเทวดานางฟ้าหรือสัตว์หรือพานใดๆทรงพระทัยเดียวว่าให้เป็นแผนที่ดวงดาวณวันวางศิลาฤกษ์
แผนที่ดวงดาวอืม
วิหารแห่งนี้นะครับและอย่างที่บอกว่าต้องใช้คนที่มี บารมี เรื่องถึงจะสำเร็จเมื่อในหลวงรับสั่ง กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือก็คำนวณแผนที่ให้เลยว่าวันที่
อืม
5 กันยายน
อืม
ดวงดาวจะอยู่ตรงไหน
2539 ดวงดาวอยู่ตรงไหน
ตำแหน่ง
นี่ครับนี่ดาวเสาร์เห็นไหมครับดาวเสาร์
เออ
นี่บน
ไม่ใช่เล่นนะมีที่มาที่
ดาวเสาร์อยู่นู้น
นี่มีดาวเสาร์
ไปเนี่ยนะ
ดาวพฤหัสอยู่มุม
ด้วย
ดูเป็นดวงที่
นี้
นี่
ใหญ่ที่สุด
นะครับ
ดาวพระเสาร์ดาวพฤหัส
คุณพ่อก็ขึ้นไปเขียนที่ เหนือหลวงพ่อโสธรบนฝ้าเพดานตามแผนที่ดวงดาวณวันเวลานั้น นี่เป็นพระเพียรสามารถที่บันทึก
อืม
บันทึกเป็นห้วงเวลาไว้ในสถาปัตยกรรม
แต่งานชิ้นนี้เป็นโมเดลก่อนจะขึ้นไป
นี่คือแบบร่างก่อนที่จะขึ้นไปเขียนจริง
แบบล่างใช่เพราะอันนี้เขียนลง
ของจริงเนี่ย
บนไม้
อืม
พ่อไปเขียนอยู่2 ปี
อืม
นะครับเมื่อตอนอายุ 67 ถ้าใครเรียนศิลปะคงเคยได้ยินว่าไมเคิลแองเจโลไปนอนเขียน
ของจริง โอ้
Sistine Chapel ที่อิตาลีเขียนอยู่เกือบ 20 ปีเพราะ Sistine Chapel มันใหญ่ แต่ของเราโบสถ์เราเล็กเล็กกว่ามากพ่อใช้เวลาเขียนอยู่ประมาณ
อืม
2 ปี เมื่อตอนอายุ 67 ไปนอนเขียนอยู่ที่นั่น
อืม
นะครับแล้วงานพวกนี้จะเป็นพุทธบูชาคือเป็นงานที่ทำโดยไม่มีอามิสสินจ้างไม่รับอะไรทั้งสิ้น
อืม
เป็นเหมือนกับที่สมัยก่อนคนโบราณเขาทำวัดพระแก้วกัน
เขาคือจะทำบุญ
ทุกคนมีใจมาทำกัน แล้วก็ไม่เคยมีใครคิดว่าจะบอกใครว่าทำงานนี้พ่อยังเคยพูดเล่นๆว่า
ทำบุญ อืม
ก่อนจะรื้อนั่งร้านลงมาเนี่ยมันขึ้นมา 27 เมตรนะขึ้นไปเขียนบนฝ้าถ้าใครเคยไปจะเห็นว่าสูงมาก ceiling เนี้ยพ่อต้องขึ้นบันไดขึ้นไปเขียน เขาบอกว่าตอนก่อนจะรื้อนั่งร้านลงมาเนี่ย น่าจะแอบเซ็นชื่อไว้หน่อยนะ
เฮ้ย
เผื่อใครส่องกล้องขึ้นไปเห็นจะได้รู้ว่าใครทำแต่เขาก็ไม่ได้เขียนนะฮะก็คือไม่มีใครรู้ว่าพ่อเป็นคนขึ้นไปเขียนที่นั่น นะฮะ
อืม
งาน